สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว iPad รุ่น m1 นะฮะ อันนี้เป็นรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ อันนี้เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆจากสิงคโปร์เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของ iPad นะครับ อันนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะฮะ เป็น iPad Pro m1 นะครับผม เป็นรุ่น สาม นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ รูดเปิด โอเคครับ และแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อ iPad Pro มาจะขาด Apple Pencil ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น Apple Pencil รุ่น สอง นะฮะ เดี๋ยวไปเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับ อ่า โอเคครับ เปิดมาเลยนะครับ อ่า พอแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีที่ให้เราดึงนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย แล้วก็แกะซีลออกมานะครับ แล้วก็ดึงตัว iPad ออกมาปึ๊บ เดี๋ยวขอเก็บ iPad ไว้ก่อนนะครับ ขอดูข้างในกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงกล่องนะครับ จะมีเว้าตรงนี้นะครับ เพราะว่ากล้องมันนูนขึ้นมานะครับ กล่องก็เลยต้องบุ๋มลงไปนะฮะ แล้วก็แกะออกมานะครับ ข้างในก็จะมีเป็นพวกเอกสารต่างๆนะครับ ตึมเลย แล้วก็แน่นอนครับขาดไม่ได้นะฮะ จะมีสติกเกอร์ Apple นะครับ ให้มาสองดวงนะฮะ แล้วก็ iPad นะครับ ยังใจดีแถมอะแดปเตอร์มาให้นะฮะ เป็นหัวชาร์จนะครับ ไม่เหมือน iPhone นะครับ ที่ตัดออกไปแล้วก็ยังโชคดีนะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี-C มาให้นะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์สามารถชาร์จได้นะครับ โอเค เรามาดูตัว iPad กันดีกว่านะครับ ดีไซน์นะครับ โดยรวมก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับ เหมือน iPad Pro รุ่นก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็ดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับ มี LiDAR เหมือนกันนะครับ LiDAR ก็ไว้สแกนเป็นพวกสามมิตินะครับ สามารถถ่ายพวกลึกตื้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านข้างนะครับ บางมากเลยนะฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นหนาก็แค่ตรงกล้องนะครับ ที่นูนขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไว้ติดกับ Apple Pencil สอง นะครับ แล้วก็มีพอร์ตด้านหลังนะครับ สามารถใส่กับ Magic Keyboard ได้นะครับ ก็คือเป็นเคสของมันเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้มาเอามารีวิวด้วยนะครับ และจุดที่ต่างออกไปสำหรับ iPad รุ่นนี้นะครับ นอกจากชิป m1 ที่เร็วแรงแล้วนะฮะ แล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ Apple นะครับยังปรับ iPad Pro รุ่นนี้นะครับ ให้ใช้พอร์ตนะครับ จากเดิมเป็น ยู เอส บี-C ปกตินะครับ ตอนนี้รองรับเป็น Thunderbolt แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถไปต่อจอ หก เค ได้เลยนะฮะ เรียกว่าใครอยากใช้จอใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็ไปต่อเป็น หก เค นะครับ แล้วก็ไม่แน่นะครับ อีกหน่อย Apple อาจจะปรับ iPad โอ เอส นะครับ ให้รองรับการทำงานแบบพวก Mac โอ เอส ผมว่าถ้าปรับมันนี้ได้อาจจะ work เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าต่อเป็นพวก Magic Keyboard นะครับ แล้วก็มันก็มี Trackpad นะฮะ แล้วก็มีคีย์บอร์ดตอนนี้ก็คล้ายๆ Mac แล้วนะฮะ ก็รอการอัปเดตกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาแกะ Apple Pencil กันดีกว่านะครับ สไลด์ออกมาเลย ข้างในนะครับ อันนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าเป็น accessory นะครับ คือ Apple จะไม่แถมสติกเกอร์กับพวกเป็น accessory นะครับ พวก AirPods Apple Watch อะไรเงี้ยครับ เขาจะไม่แถมสติกเกอร์มาให้นะครับ จะให้แค่พวก device นะฮะโอเคและนี่ก็คือหน้าตาของ Apple Pencil นะครับ โดยดีไซน์นะครับจะต่างจากรุ่นก่อนนะครับ โดยรุ่นก่อนจะเป็นแบบกลมๆเด๊ะๆอย่างนี้นะครับ แต่รุ่นใหม่เห็นไหมครับ ว่ามันจะมีแบบรอยบากตรงนี้นะครับ มันไว้กันสำหรับพวกเวลากลิ้งนะครับ แต่ว่าเวลาวางเนี่ยมันก็จะไม่กลิ้งนะครับ เพราะว่ามันสามารถตั้งอยู่กับโต๊ะได้ไม่กลิ้งไปไหนนะครับ แล้วก็มีเราสามารถกดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นคำสั่งพิเศษนะครับ รองรับระบบการสัมผัสนะครับ รุ่นเดิมจะไม่มีนะฮะ สามารถไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค เรามารีวิวตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอแปะข้างๆนี้ก่อนนะครับ นี่มันออกแบบมาให้แปะได้นะฮะปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไป set up เครื่องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ set up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียกว่าหน้าจอ smooth มากเลยนะครับ มันเป็นหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ เห็นไหมฮะ smooth มากๆเลยนะฮะ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จะไม่ใช่เป็นหน้าจอ เอ็กซ์ ดี อาร์ แบบ Mini แอล อี ดี นะครับ มันต้องเป็นรุ่น สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอเดียวกับ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ เลยนะครับ เป็น Mini แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าจุดที่ต่างนะครับ ก็คือมันจะต่างจริงๆ ก็ดูด้วยตาไม่ค่อยออกหรอกครับ มันจะต้องดูพวกคอนเทนต์พวก เอช ดี อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ คือมันก็ละเอียดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ เพราะว่ามันก็เป็นจอ Liquid Retina เหมือนกันนะครับ คือมันก็ละเอียดนะครับ ดูด้วยตาไม่ออกนะครับ ว่ามันมีจุดเล็กๆอยู่นะครับ คือถ้าเป็น Mini แอล อี ดี รุ่น สิบสองจุดเก้า มันจะเห็นเป็นแบบ Mini แอล อี ดี เล็กกว่านี้นะฮะ โอเคครับ ส่วนฟีเจอร์นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ iPad เดิมเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆมันก็เหมือนยกเครื่องเดิมเลยเปลี่ยนแค่ชิปมานะครับ แต่ที่ต่างนะครับจะมีต่างอยู่ตรงกล้องนะครับ ซึ่งถ้าเข้าแอปกล้องปกติก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ฟีเจอร์นี้มาให้ในกล้องปกตินะครับ มันต้องเป็นพวกวิดีโอคอลนะครับ FaceTime หรือพวก Microsoft Teams Zoom อะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะเห็นฟีเจอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันให้ดูนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะมาพูดเรื่องเคสให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับ เคสนี้นะครับ เป็นรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สั่งมาพร้อมเครื่องนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็มีจุดที่อยากให้ทุกคนระวังกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเปิดเคสมาก่อนนะฮะ ซึ่งเรื่องที่อยากจะมาเตือนให้ทุกคนนะครับ ก็คือเรื่องลำโพงนะครับสำหรับใครที่ซื้อเคสรุ่นที่ต่ำกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องระวังเรื่องรูเคสนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันใส่ได้เหมือนกันเลย แต่เราอยากจะแนะนำให้ตรงนี้นะครับ รูลำโพงนะครับ มันอาจจะแบบไม่พอดีนะครับ ก็อยากฝากเตือนนิดนึงนะครับ เอาไปลองดูก่อนจะสั่งเคสนะครับ ถามคนขายก็ได้ครับว่ามันใช้ใส่ด้วยกันพอดีไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่เคสให้ดูกันเลยนะฮะ อ่าโอเคใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับลำโพงอันนี้คือเคสอันนี้มันใส่ได้นะครับ เพราะว่า รูลำโพงมันทำมายาวเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ บางรุ่นมันอาจจะแบบไม่พอดีนะฮะ อันนี้มันเคสมันทำเผื่อเนาะก็เลยใส่ได้พอดีนะครับ โอเค เราติดเรื่องกล้องกันนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเรื่องกล้องมันต่างจากเดิมยังไง มีฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ และฟีเจอร์ใหม่ของมันนะครับก็คือ Center Stage นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ากล้องปกติ เราก็จะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่แอปนี้นะครับมันทำมาเพื่อรองรับพวก FaceTime Video Call หรือไม่พวก Zoom Microsoft Teams อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเห็นความแตกต่าง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมลองโทรหาตัวเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็โทรหาตัวเองนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูเห็นชัดๆปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นกล้องหน้าแล้วนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ Center Stage นะฮะ เดี๋ยวผมลองขยับตัวให้ดูนะครับ ขยับไปทางขวา เห็นไหมครับว่ากล้องมันแพนตามนะครับ เดี๋ยวขยับไปทางซ้ายนะฮะ สุดเฟรม คือมันจะจับหน้าเรานะครับ ได้เยอะมากเลยนะฮะ ไม่ว่าเราจะขับไปขยับไปตรงไหนนะครับ กล้องก็จะแพนตามเรามา หรือว่าขึ้นนะครับ ขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง เรียกว่ากล้องมันตามเรามาหมดเลยนะครับ มันสะดวกตรงที่เวลาเราคุยงานอะไรครับ เวลาเราแบบขยับไปทำนู่นทำนี่หรือไม่วางไว้ตรงห้องครัวจะโชว์การทำอาหาร FaceTime สอนทำอาหารนี้นะฮะมันก็จะติดตามคนได้หมดเลยนะครับ หรือไม่แม้แต่นะครับ ถ้ามีสองคนนะครับ มันก็จะซูมเอาให้เรานะครับ เห็นไหมฮะ พอเรามีสองคนเข้ามา มันก็จะจับจับหน้าคนได้ถึงสองคนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เราขยับไปด้านนู้นผมขยับด้านนี้ เห็นไหมครับว่ามัน จับหน้าได้สองคนมันซูมองศาได้ดีเลยนะครับ หรือไม่ถ้าเราขยับหน้าไปใกล้ๆ มันจับได้ถึงสองคนเลยนะฮะแต่ว่าพี่ลองออกไปออกจากกล้องเฟรมไปนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาโฟกัสที่ผมนะครับ เรียกว่าฟังก์ชันนี้มันสะดวกมากๆเลยนะครับ แต่เสียดายนะครับ มันไม่สามารถใช้แอปกล้องปกติได้นะครับ ถ้ามันใช้แอปกล้องปกติได้ ผมว่ามัน work มากสำหรับพวกแบบ ยูทูบเบอร์หรือพวกทำ vlog อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องคอยแบบ ตั้งค่ากล้องนะครับ มันก็จะ ขยับโฟกัสตามหาเราเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอ Apple พัฒนาต่อไปนะครับ ตอนนี้ Apple ก็ปล่อยให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนา Center Stage ด้วยนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทดลองเข้า Genshin ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งค่าปรับสุดให้ดูนะครับ ว่ามันจะรับได้ไหมนะฮะ สเปค m1 นะฮะ เดี๋ยวเราปรับกราฟิกให้สูงสุดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นสูงสุดนะครับ แล้วก็ความละเอียด render ทุกอย่างเอาสูงสุดเลยนะฮะ เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะค้างหรือกระตุกกันไหมนะฮะสำหรับชิป m1 ตัวนี้นะครับ โอเค เรียกว่าภาพคมชัดนะฮะ โดยรวมโอเคนะครับ เรียกว่า render smooth นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ภาพลื่นไหลนะครับ ไม่กระตุกนี่คือปรับสุดแล้วนะฮะ อ่า ลองบินดูนะครับ ภาพแสงเงาฮะ ลองสังเกตตรงเงาดูนะครับ อ่า การต่อสู้ก็เรียกว่า smooth มากนะครับ สุดยอดนะฮะ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิว iPad Pro รุ่นใหม่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ บ๊ายบาย